ของทุกอย่างที่เราได้มาในโลกนี้เป็นของโลกนี้ โลกนี้เป็นโรงละคร เราไม่ได้เป็นตัวละครคือร่างกาย เราเป็นผู้ ใช้หรือสั่งให้ร่างกายมาแสดงบทบาทต่างๆ โดยที่เราไม่รู้ว่าเรา กับตัวละครนี้เป็นตัวคนละตัวกัน เราไม่รู้ว่าเราเป็นนักแสดง ส่วนร่างกายนี้เป็นเหมือนตัวละครที่เรามาใช้ในการแสดง ละคร แล้วเราก็คิดว่าเราเป็นอย่างที่เราแสดงกัน เนี่ยแสดงว่าเราบ้าโดยที่เราไม่รู้สึกตัว เพราะว่าทุกคนบ้าเหมือนกันหมดบ้ากับบทแสดงของตนเอง จึงไม่รู้ว่าเป็นคนบ้าด้วยกัน พวกเราก็เหมือนกันตอนนี้เราเชื่อตามความคิดของพวกเรา คิดว่าเราเป็นนายกเราเป็นกษัตริย์ เราเป็นขอทาน เราเป็น อะไรต่างๆที่เราเป็นกันอยู่ในขณะนี้ เราไม่รู้หรอกว่าเราเป็นเพียงตัวละครเท่านั้นเอง เรามาเล่นละคร ตามบทที่ผู้เขียนละครได้เขียนให้เรามาเล่นกัน ผู้เขียนบทละครนี้ก็คือ บุญบาปที่เราได้ทำ ในโรงละครโรงเก่านั่นเอง เราเคยทำบุญเราก็มักจะทำบุญ เราเคยทำบาปเราก็มักจะทำบาป ไปแล้วเราก็กลับมาเล่นบท ของเรา เราก็มา ยุติ ตัวที่มาผลักดันให้เรา มาทำบุญมาทำบาป ก็คือ ตัวกิเลสตัณหาความโลภความอยากต่างๆให้เรามา หยุดการหาความสุข จากการแสดงละคร แล้วให้เรามา ยุติการแสดงบทบาทต่างๆให้เปลี่ยนจากการเป็นตัวละครมาเป็นตัวดู เป็นตัวทูดูมาดูละครมาดูคนอื่นเขาแสดง เราไม่ต้องมาเป็นผู้แสดง เรามาเป็นผู้ดูละครดีกว่า ไม่เหน็ดเหนื่อยเหมือนกับผู้ที่ต้องมาแสดงละคร พอแสดงละครก็มีบทหวาดเสียวบ้างมี บทตื่นเต้นบ้าง มีบทเสียใจบ้างมีบทร้องห่มร้องไห้ มีบททุกข์ทรมาน ต่างๆทุกข์ยากลำบากต่างๆ การที่เลิกการแสดงได้นี้ดีที่สุดนะ อันนี้เราจะรู้ ได้ก็ต่อเมื่อเรามาเจอคนฉลาด คือพระพุทธเจ้าหรือพระอริยสงสาวก ที่จะบอกให้พวกเรารู้ว่า เรากำลังมาเล่นละครกัน สิ่งต่างๆที่เราได้รับจากการเล่นละครนี้ เป็น ของชั่วคราว พอละครจบลงเราก็ ไม่สามารถเอาอะไรไปเป็นของเราได้ นอกจากบทบาทที่เราเขียนไว้ ที่จะพาให้เราไปเล่นในโรงละครต่อไป ถ้าเราเลิกเขียนบทบาทได้ เลิกทำบุญทำบาปได้ เลิกการกระทำต่างๆตามความอยากความต้องการได้ เราก็จะหยุดการเขียนบทบาท ของการแสดงในโรงละครต่อไป